ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
มีผู้โดยสารเดินลงมานะครับ บอกไปแล้วก็ยังไม่ยอมข้ามฝั่งไป
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ในสถานีก็วิ่งไปจัดการอยู่นะฮะ ไม่รู้
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์